สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องรักเลข ชาแนล นะคะ คลิปนี้ก็ ลงสูตรเด่นบนล่างนะคะ เป็นตัววิ่ง วิ่งบนวิ่งล่าง บางครั้งก็มาข้างบน บางครั้งก็มาข้างล่างนะ บางครั้งก็มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ตามสถิติที่เห็น อย่างงวด ที่ออก หนึ่งเก้าหกห้าแปด ก็เข้าที่หนึ่งนะคะ หลักร้อย อีกงวดหนึ่งห้าหนึ่งเก้าเข้าที่หนึ่งหลักร้อยอ่าหลักสิบ อีกงวดเข้าที่เก้าล่างนะคะ ออกเก้าสอง แล้วก็ที่ได้เจ็ดก็ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ เข้าที่เจ็ดบน หลักหน่วย แล้วก็อีกงวดหนึ่งได้ห้า ห้าบนห้าล่างเลยนะคะ ออกหกห้าสองห้าห้า แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นให้เจ็ด ก็ ก็มาทั้งเจ็ดบนแล้วก็เจ็ดล่างนะคะ ออกแปดเจ็ดสามเจ็ดสาม ส่วนงวดที่ผ่านมา ให้เจ็ดนะคะ เข้าที่เจ็ดหลักหน่วยนะคะ เข้าที่เจ็ดหลักหน่วย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีคิด อีกสูตรหนึ่งก็เข้าเหมือนกันนะคะ เข้าที่เก้าหลักร้อยนะคะ วิ่งเด่นบนล่าง เดี๋ยวก็จะมา ให้ดูวิธีทำ สัก ห้าหกงวด นะคะ วิธีทำก็ใช้ หลักร้อย ร้อยบนบวกร้อยบนสองครั้งนะคะ แล้วก็สิบบวกสิบบนหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกด้วยสิบล่างสองครั้งนะคะ ก็จะได้ตามนี้ ศูนย์บวกศูนย์บวกเก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่งอันนี้คือวิธีทำนะคะ ได้หนึ่งออกหนึ่งเก้าหกห้าแปด อันนี้ได้หนึ่งออกห้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะคะ ต่อไปมาดูวิธีทำข้ออัน นี้นะคะ หลักร้อยก็คือห้า ห้า ห้าสองครั้งก็คือห้าบวกห้านะคะ ห้า บวกห้า แล้วก็บวกด้วยหลักสิบคือหนึ่ง แล้วก็บวกด้วยหลักสิบล่างคือสี่ สองครั้งนะคะ ก็เท่ากับ สิบ สิบเก้านะ เท่ากับได้เก้า เลขที่ออกคือ สี่หนึ่งหนึ่ง เก้าสอง อันนี้ก็ถูกที่ เก้าล่างนะคะ มาล่าง ต่อไป หลักร้อยคือสี่ สี่ สองครั้ง บวกด้วยหนึ่ง หนึ่งครั้ง แล้วก็บวกด้วยเก้าก็คือหลักสิบล่างสองครั้ง บวกกันได้เท่ากับ เก้า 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 สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะ เท่ากับได้เจ็ด เลขที่ออกคือ สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ถูกที่เจ็ดหลักหน่วยบนนะคะ ค่ะ ต่อไป หลักร้อยคือสี่อีกนะคะ หลักร้อยคือสี่ ก็ใช้สี่สองครั้งนะคะ สิบ ร้อยสองครั้ง บวกสิบบนหนึ่งครั้งคือหนึ่ง แล้วก็บวกด้วยสิบล่างสองครั้งคือแปด สองครั้ง บวกกันได้แปด เก้า เก้ากับแปดเป็นเจ็ด เจ็ดกับแปดเป็นห้านะคะ ได้เลขห้า เลขที่ออกคือ หก ห้า สอง ห้า ห้า อันนี้ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ เลขห้ามาสิบบน แล้วก็สิบล่างหน่วยล่างเลยนะ มาหลายตัวเลยนะคะ ต่อไปหลักร้อยคือหก หกสองครั้ง หกบวกหก หกบวกหกบวกสิบบนคือห้าหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกด้วยสิบล่างสองครั้งคือห้า บวกห้า เท่ากับ สิบสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองบวกอีกห้าเป็นเจ็ดนะคะ ได้เจ็ด เลขที่ออกคือแปด เจ็ด สาม เจ็ด สาม อันนี้ก็มาบนล่างเลยนะคะ หลักสิบบน คือเจ็ด แล้วก็หลักสิบล่างคือเจ็ดนะคะ ถูกเจ็ด สาม ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ต่อไปหลักร้อยคือแปด แปด บวก แปด บวก สิบบนคือเจ็ด แล้วก็บวกด้วยสิบล่างเจ็ดสองครั้งนะคะ เท่ากับ แปด สอง สิบหก สิบหก บวกเจ็ดเป็น สาม สาม บวกเจ็ดเป็นศูนย์ ศูนย์ บวกเจ็ดได้ เจ็ดนะคะ เจ็ด เลขที่ออกคือ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ก็ถูกที่เจ็ดหลักหน่วย นะคะ สำหรับงวดใหม่นี้นะ สิบหก เมษายน หกหก นี้นะคะ หลักร้อยคือเก้า เก้าบวกเก้าบวกสิบคือศูนย์แล้วก็บวกเลขหลักสิบล่างสองครั้งนะคะเก้าบวกเก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหกนะคะได้หก นะคะ ลองดูนะคะ เลขหก เป็นเลขเด่นบนล่างสำหรับงวดนี้นะคะสูตรที่หนึ่ง ต่อไปมาดูอีกสูตรหนึ่งค่ะ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาก็เข้า เข้าเลขเก้านะคะ ออกเก้าศูนย์เจ็ดเก้าเก้ามาทั้งบนและก็ล่าง งวดที่แล้วก่อนหน้านั้นได้สามก็เข้าบนล่างนะคะ เดี๋ยวมาดูทบทวนวิธีคิดนิดนึง นะคะ วิธีคิดใช้สิบบนหนึ่งครั้งหน่วยบนสองครั้งแล้วก็สิบล่างหนึ่งครั้งนะคะบวกกัน ได้เท่าไหร่ก็มาลบหนึ่งคงที่นะคะ อันนี้ก็บวกมาได้เก้าเลขออก ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ถูกที่เก้า บวกได้หกลบหนึ่งคงที่เหลือห้านะคะห้าก็มาลงข้างล่างนะคะออกห้าแปด สำหรับงวดนี้นะคะหลักสิบบนคือเก้า เก้าบวกด้วยหลักหน่วยสองครั้งหกบวกหก แล้วก็บวกด้วย สิบล่างนะคะคือห้า เท่ากับ สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบเท่ากับหกนะคะหกลบหนึ่ง เท่ากับห้า งวดนี้ออก ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด เท่ากับถูกที่ห้าบนนะคะ ห้าหลักร้อย ต่อไปห้าคือหลักร้อยใช่ไหมคะห้าหนึ่งครั้ง บวกด้วย เอ้ยไม่ใช่ค่ะใช้หลักสิบ โทษนะ ใช้สิบบนค่ะสิบบน สิบบนคือหนึ่ง หนึ่งบวกหลักหน่วยบนคือเก้าบวกเก้าสองครั้งนะคะแล้วก็บวกด้วยสิบล่างหนึ่งครั้งคือเลขสี่เท่ากับ สิบ สิบเก้า ยี่สิบสามเท่ากับสาม ลบหนึ่งคงที่นะคะก็จะเหลือ สอง นะคะเป็นเลขเด่น เลขที่ออกคือสี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า สองนะคะถูกที่ สองหลักหน่วย ล่างนะคะมาล่างนะวันนี้ ต่อไป หลักสิบคือหนึ่ง หนึ่งบวก หน่วยก็หนึ่งนะคะหนึ่งสองตัวสองครั้งแล้วก็บวกได้เก้าอ่าเก้าหลักสิบล่าง ได้เท่าไหร่ สิบ สิบสองได้สองนะคะลบไปหนึ่ง เท่ากับเหลือแค่หนึ่งนะคะหนึ่งเป็นเลขเด่น เลขที่ออกคือ สี่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ก็ถูกที่หนึ่งหลักสิบบนนะคะ ต่อไปหลักสิบบนก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกหลักหน่วยบนเจ็ดบวกเจ็ดสองครั้งนะคะแล้วก็บวกด้วยแปดหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง ได้แปดเจ็ดเป็นสิบห้านะคะสิบห้าบวกกับแปดเป็นสาม ได้สาม ลบหนึ่งคงที่เท่ากับเลขเด่นคือเลขสองนะคะ เลขที่ออกคือหกห้าสองห้าห้า ถูกที่สองหลักหน่วยบนนะคะ ต่อไปหลักสิบ บนคือห้า ห้าบวกหน่วยบนสองครั้งสองบวกสองบวกสิบล่างหนึ่งครั้งคือห้า ได้เท่ากับ เจ็ดแปดเก้า เก้ากับห้าเป็นสิบสี่นะคะ สิบสี่ลบหนึ่งคงที่เท่ากับเหลือสาม เด่นสามบนล่างนะคะนี่คือตัวที่เป็นตัวเด่นนะคะ เลขที่ออกคือแปดเจ็ด สามเจ็ดสาม วันนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะคะสาม ถูกไปนะคะ ต่อไปหลักสิบบนคือเจ็ด เจ็ดบวกหน่วยบนสองครั้งสาม สามแล้วก็บวกด้วยสิบล่างหนึ่งครั้ง ได้เท่ากับเจ็ด สาม ยี่สิบนะคะได้ศูนย์ลบหนึ่งคงที่ เท่ากับเหลือเก้านะคะเก้าเลขที่ออกคือ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า มาบนล่างเลยนะคะเก้าหลักร้อยแล้วก็หลักสิบหลักหน่วย นะคะ สำหรับงวดใหม่วันที่สิบหกเมษายนนี้นะคะหลัก สิบบนคือศูนย์บวกด้วยหน่วยบนเจ็ด สองครั้งแล้วก็บวกด้วย หน่วยล่างเออสิบล่างคือเลขเก้านะคะเท่ากับ สิบสี่บวกเก้า ก็เหลือสามเนาะ สิบสี่บวกเก้าเท่ากับสาม สามลบหนึ่งคงที่นะคะ เท่ากับเหลือสอง งวดนี้ เด่นบนล่างสุดสอง ได้เลขสอง กับเลขหก นะคะ ให้เพื่อนๆไว้พิจารณาเป็นตัวเด่น นะคะ ก็ตามสูตรนะคะ ตามสถิติ ให้เป็นแนวทางนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชม แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ